สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทรงเป็นคู่พระบารมีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภาพที่ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ทั้งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆ นั้น ประสบกนิกรสัมผัสได้ถึงน้ำพระราชหฤทัยเปี่ยมรัก ด้วยทรงมีความห่วงใยในความทุกข์ยากของประสบกนิกร และด้วยสายธารแห่งความปรารถนาให้ประสบกนิกรในพระองค์ดำรงชีวิตด้วยความสามารถหยัดยืนได้ด้วยตนเอง และมีความภาคภูมิใจที่เกิดบนผืนแผ่นดินทองผืนนี้ จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่แผ่นดินไทยมีพระมหากษัตริย์และพระราชินีคู่บุญบารมี ด้วยตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทด้วยความจงรักภักดี ตั้งพระราชหฤทัยมุ่งมั่น สนองพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริ และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ อันล้วนเป็นโครงการที่มากด้วยคุณค่า ซึ่งช่วยให้ปวงชนไทยมีโอกาสเข้าถึงช่องทางในการสร้างอาชีพ เพื่อการมีรายได้อย่างยั่งยืน เหนืออื่นใด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้พระราชทานพระราชดำรัสที่ได้สร้างความประทับใจแก่ปวงชนชาวไทย ในงานวันสตรีไทย ประจักษ์ชัดในพระราชหฤทัยมุ่งมั่น ในการสืบสานพระราชปณิธาน แห่งสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เชื่อมร้อยหัวใจไทยมาจนถึงวันนี้ สำหรับพระราชกรณียกิจในการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยด้านการแต่งกาย โดยทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไทยที่ทำจากผ้าไหม ผ้าทอมือต่างๆ ทั้งแบบไทยและแบบสากล ทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหม และผ้าพื้นเมือง ที่สื่อความหมายถึงแหล่งผลิตและสถานที่ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ทรงนำวิธีการใช้ทักษะด้านการออกแบบทางศิลปะมาใช้ในการออกแบบกระเป๋าทรงถือ ที่ทำจากเศษผ้าไหมที่เหลือจากการตัดเย็บชุดฉลองพระองค์ เป็นงานหัตถศิลป์พระราชนิยม ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แนวคิด Zero Waste ที่ทรงปฏิบัติมาโดยตลอด สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทรงตั้งพระราชหฤทัยอย่างแน่วแน่ ในการสืบสานรักษาและต่อยอด การดำเนินงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่พระราชทานสิ่งที่ยั่งยืนแก่ราษฎร ในการสร้างงานสร้างรายได้เลี้ยงชีพ ด้วยงาน หัตถศิลป์ฝีมือคนไทย เป็นประดุจสายธารแห่งพระบารมี แผ่ขยายออกสู่สายตาชาวโลก ดังเช่น เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานอัตลักษณ์แห่งสยามครั้งที่ 14 ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ โดยสถาบันส่งเสริมศิลป หัตถกรรมไทย องค์การมหาชนจัดขึ้น ภายใต้แนวคิด ภูมิใจภูมิปัญญา สืบสานงานหัตถศิลป์ล้ำค่าคู่พระบารมี เพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงส่งเสริมสนับสนุนงานศิลปาชีพ และงานศิลปหัตถกรรมไทย อันเป็นมรดกของแผ่นดินให้ดำรงคงอยู่ และวันนี้คนไทยยังได้มีโอกาสรับรู้ถึงพระราชปณิธานในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด การดำเนินงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปยังพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน สถาบันสิริกิติ์ตำบลเกาะเกิดอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยมีพระราชดำริให้สถาบันสิริกิติ์นำต้นแบบตุ๊กตาผมจุกไม้มอกมัน แกะสลักด้วยมือ ซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แกะสลักขึ้นตั้งแต่ปี 2539 เพื่อส่งเสริมอาชีพ และอนุรักษ์งานฝีมือของคนไทยที่มีความประณีต สร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมชื่อว่าคุณจุก ในรูปแบบของเรซินและลงสีเขียนลายปิดทอง ด้วยความประณีตงดงาม แสดงลักษณะท่าทางและการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของเด็กไทยโบราณ เป็นผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพที่มีคุณค่า น่าสะสมเป็นของที่ระลึก เริ่มจำหน่ายให้คนทั่วไปได้ชื่นชมพร้อมกัน ในวันที่ 3 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไป ณ พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน สถาบันสิริกิติ์และร้านค้าออนไลน์ของพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน ภายในงานอัตลักษณ์แห่งสยามในครั้งนี้ ยังได้บันทึกภาพแห่งประวัติศาสตร์ สายไหมสายใยแห่งชีวิต ที่เป็นประดุจสายใยรักจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสู่ราษฎรทรงทอผ้าไหมยกทองแบบโบราณ 1,500 ตะกอ จากบ้านท่าสว่าง ตำบลท่าสว่าง จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีฝีมือในการทอผ้าไหมโบราณ ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ด้วยเทคนิคการทอผ้ายก ทองแบบโบราณ ประสานกับลวดลายที่วิจิตรงดงาม ทรงทำให้ช่างทอผ้าไหมภาคภูมิใจ ร่วมกันสืบทอดมรดกภูมิปัญญาผ้าไทย จากรุ่นสู่รุ่น พร้อมได้พระราชทานกำลังใจ แก่ทายาทช่างศิลปะหัตถกรรม ในการสืบสานงานหัตถศิลป์ของแผ่นดิน และเผยแพร่ให้ชาวไทยและชาวต่างประเทศ ได้เห็นถึงความงดงาม อันมีคุณค่าของผ้าไหมไทย มรดกของแผ่นดิน ในส่วนของพระราชดำริในด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ต่างๆ ทั้งในด้านการเกษตร และการปรับปรุงสภาพแวดล้อม เพื่อฟื้นดินคืนป่า การพัฒนาอาชีพ ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรทฤษฎีพอเพียง เพื่อเพิ่มความมั่นคงทางอาหาร บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจ การพัฒนาอาชีพเสริม เพื่อเพิ่มรายได้ของราษฎร จากงานหัตถศิลป์ภูมิปัญญาท้องถิ่น การปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง และการปลูกป่าด้วยวิธีปลูกป่าทางไกล ครั้งนั้นทรงปลูกป่าทางไกล ด้วยการยิงหนังสติ๊ก เมล็ดมะขาม เมล็ดมะกำตัน เมล็ดต้นคูน ไปทางหุบเขาป่าหัวโล้น และทรงร่วมกิจกรรมการแปรรูปสมุนไพรในรูปแบบต่างๆ ทรงสนับสนุนผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน เพื่อการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น วันนี้ได้สร้างประโยชน์กลับคืนสู่ชุมชน สนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ด้วยต้นทุนทางธรรมชาติอย่างยั่งยืน ได้นำไปสู่โครงการเพื่อพระราชทานในพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ด้วยความสนพระทัยในงานวิจัยที่มีความหลากหลาย โดยเฉพาะการปลูกเลี้ยงไม้ดอกเมืองหนาวเช่น ดอกเอเดไวส์เพื่อให้ประชาชนชาวไทย ได้มีดอกไม้ที่แปลกใหม่และหลากหลายได้ชื่นชม โดยมูลนิธิโครงการหลวงได้สนองพระราชดำริจนประสบผลสำเร็จ ในการศึกษาวิธีการขยายพันธุ์เอเดไวส์ด้วยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ สามารถปลูกเลี้ยงที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์และสถานีเกษตรหลวงอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ จนเจริญเติบโตและออกดอกได้มากกว่า 5,000 ต้น พัฒนาต่อยอดเป็นงานวิจัย สกัดสารสำคัญจากต้นเอเดไวส์เพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในอนาคต เอเดไวส์ดอกไม้พระราชทานวันนี้ได้เบ่งบานกลางหัวใจไทย ดุจสายใยรักจากสมเด็จพระราชินีของคนไทย เหนืออื่นใดได้เป็นที่ประจักษ์ชัดในการดำรงพระราชฐานะ สมเด็จพระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาส โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปทรงร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่3และสมเด็จพระราชินีคามิล่าแห่งสหราชอาณาจักร ทรงมีความเพียบพร้อมด้วยพระราชจริยวัตรอันงดงามของสุภาพสตรีไทย ในขณะประทับเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเผยแพร่เอกลักษณ์ความเป็นชาติไทยด้วยรอยแย้มพระสรวล ทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไทยที่ทำจากผ้าไหม ทรงพระสิริโฉมงดงามยิ่งในฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมาน ทรงประดับศิราภรณ์อันสูงค่าแห่งราชวงศ์จักรี กระเป๋าทรงถือเป็นผลิตภัณฑ์จักสานย่านลิเภาจากพระราชเสาวนีในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สู่การสืบสานรักษาต่อยอด ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และความภาคภูมิใจของคนไทย ด้วยผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ ผลิตภัณฑ์ของคนไทยออกสู่สายตาต่างประเทศ ทรงงามสง่าพระบารมี สมดังทรงเป็นพระบรมราชินีศรีแผ่นดิน ผู้บุญบารมีในพระบาทสมเด็จพระเจ้า